ครับ สวัสดีครับ ในตัวอย่างนี้จะมากล่าวเรื่องของ dynamic input นะครับ ซึ่งก็จะเป็นปัญหา ของผู้ใช้ AutoCAD พอสมควรเลยทีเดียว เพราะ dynamic input เนี่ยจะมีมาในเวอร์ชัน หลังๆนะครับ เพราะว่าผู้ใช้ไม่ยอมอ่าน Command Line ก็เลยมาแสดงที่เมาส์นั่นเองนะครับ จะเห็นตัวข้อมูลและคำสั่งย่อยอยู่ที่เมาส์ครับนะฮะ ซึ่งก็ ทำให้สะดวกในการใช้งาน แต่ถ้า ยังไม่เห็นคำสั่งย่อยที่ละเอียดมากนัก ยังสู้ Command ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ในเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ย dynamic input จะถูกเปิดไว้เลย ยกอย่างเช่นผมคลิกไลน์ นะครับ คลิกไลน์หนึ่งครั้งนะครับก็ขึ้น Command Line ขึ้นมา แล้วก็คลิกพิกัดจุดลงไปหนึ่งครั้ง ก็จะขึ้นตัว ขนาดระยะทางมาเลยนะครับ ในที่นี้ เสร็จแล้วเราก็ คลิกได้เลย นะครับ จะเห็นนะครับว่าจะมีขีดลูกศรลงมาด้วย ซึ่งก็คือคำสั่งย่อยที่อยู่ด้านล่างนั่นเองครับ เห็นไหมครับ อย่างของ Line นั้นจะมีคำสั่งเดียวคือ undo ให้ย้อนกลับ นะฮะสามารถกดคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดลูกศรลง เพื่อจะมองดูคำสั่งย่อยได้ นะครับ ซึ่งเราต้องกดคีย์บอร์ดถึงจะมองเห็นคำสั่งย่อยแต่ถ้ามองที่ Command Line เราไม่ต้องเห็นเลย นะครับ เราไม่ต้องมองไม่ต้องคลิกลูก คีย์บอร์ดลงมาเลยนั่นเองนะครับ <coughs> ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราไม่อยากใช้อาจจะรำคาญ ก็สามารถกดได้ด้วยการกดคีย์บอร์ด F12 นั่นเองครับ F2 Dynamic Input ก็จะหายไปจะปรากฏที่ Command อย่างเดียว นะฮะแค่นั้นเอง นะครับ เมื่อกดคีย์บอร์ด F12 ก็จะปรากฏขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อย่างตัวอย่างเช่น ตัว Command ก็จะสามารถเห็นได้ที่ cursor เลย อย่างเช่นสามารถพิมพ์คำสั่ง line อย่างเงี้ยนะครับ line L enter ได้เลยนะครับ เช่นเดียวกัน นี่คือลักษณะของ dynamic input นะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยคนที่ใช้เวอร์ชันเก่าๆ ก็อาจจะปิดไป นะครับ อย่างในตัวอย่างของผม AutoCAD เบื้องต้นเนี่ยผมได้ปิดตัว dynamic input ไป นะครับ เพราะว่าการมองอยู่ที่ ตำแหน่งของ cursor อย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถเห็นคำสั่งย่อยได้ละเอียดเหมือนการแก้ปัญหาขั้นสูงเนี่ยจะทำได้ยาก และยิ่งโดยเฉพาะผู้ที่ขาดความชำนาญขาดทักษะในการใช้แล้วเนี่ย ผมก็จึงส่วนใหญ่ก็จึงจะปิด dynamic input ไปนะครับ แต่ว่าโปรแกรมเมื่อติดตั้งมาเนี่ยเขามีการเปิด dynamic input มาให้ ก็เลยทำให้ผู้ใช้บางคนสับสนนะครับ อยากจะปิดบ้างหรืออยากจะเปิดบ้าง ก็สามารถทำได้ด้วยคีย์บอร์ด F12 นั่นเองนะครับ หรือถ้าจะใช้ toolbar นะครับเมนูก็ได้นะครับ จำคีย์บอร์ดไม่ได้ ก็สามารถคลิกมาที่ ตำแหน่งมุมล่างซ้ายเนี่ยครับ Customize แปลว่ากำหนดเองนะครับ Customization การกำหนดเอง คลิกขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับ เราสามารถจะเปิดปิดเครื่องมือได้ นะครับ ในที่นี้ก็ให้คลิกไปที่ Dynamic Input นั่นเองครับ ตัว dynamic input ก็จะเปิดขึ้นมาเป็น toolbar ชิ้นที่ 3 นะฮะนั่นเอง <coughs> คลิกแล้วสมัยปิดไปเราชี้เมาส์ไปนะครับ ตอนนี้ dynamic input on ถ้ากดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง dynamic input ก็จะ off ไปนะฮะนั่นเองครับผมทีนี้เดี๋ยวเราลองมาใช้ dynamic input ดูคำสั่งย่อยเยอะๆดูบ้าง จะสังเกตว่าสะดวกหรือไม่สะดวกนะครับ อันนี้ผมขอ double click zoom เข้าไปนิดหนึ่งอย่างเช่นผมใช้คำสั่งคำว่าตอนนี้เปิด dynamic input นะครับ F12 นะ ทำไว้ ผมใช้คำสั่ง PL นะครับก็มีประโยชน์นะครับ <coughs> ผมก็คลิกตำแหน่งหนึ่ง ใหม่นะครับ PL Enter ก็คลิกเลือกระบุจุดเริ่มต้นนะครับเขาก็จะบอกระยะบอกองศา เราสามารถป้อนระยะป้อนองศาได้ ซึ่งก็มีความสะดวกเช่นเดียวกันนะครับ อะไรตอนนี้ผมไป 150แล้วก็คลิกหนึ่งครั้ง ทีนี้จะเห็นว่าถ้าเราอยากดูคำสั่งย่อยของ polyline ก็กดคีย์ลูกศรลงมา ก็จะเห็นนะครับมี arc close half y length undo แล้วก็ y นะครับซึ่งก็จะเหมือนกับ command ด้านล่าง แต่สังเกตว่า command นั้นจะดูสะดวกกว่า อย่างเช่นผมใช้ arc นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง กดคลิกลูกศรลง แล้วก็ใช้ line นะครับ ก็เราสามารถทำได้หลายวิธีนะครับ หรือจะพิมพ์ A เลยก็ได้ครับ arc นะครับคลิก คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็อาจจะ close นะครับ close ก็ cl นะครับ ดูจาก command line นะครับ ก็จะเข้มอยู่ 2 ตัว มี ce center แล้วก็ cl close อันนี้ต้องพิมพ์ 2 ตัว close ก็จะปิด ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย dynamic input นั้นจะมีความสะดวกในจุดหนึ่ง แล้วก็ไม่สะดวกในอีกจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ใช้ร่วมกันระหว่าง dynamic input แล้วก็ตัว command เพราะฉะนั้นขอให้มอง command เป็นหลักนะครับ ใช้ command เป็นหลัก การระบุพิกัดก็ใช้ระบบ coordinate system นะฮะอาจจะเป็น absolute coordinate relative absolute relative polar ก็ได้ อันนี้ก็ซึ่งได้กล่าวไว้แล้วในคอร์สเบื้องต้น AutoCAD 2D นั่นเองนะครับนั้นก็ขอให้ใช้ dynamic input อย่างมีความสุขนะครับไม่ต้องไปกังวลกับมันนะครับ สวัสดีครับ